ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม คู่ถังกะละมังหม้อพี่น้องพร้อมยัง มาหนอกมาหน่อย มาแลกกับคุนะจ๊ะ <laughs> เอามาแลกตำบักส้มบักแตงกับข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มีพี่น้องหลายช่องทางใจอยากเห็นยายกินโชว์นะคะ ข่อยแฮ่งกินหมูหมามก็ยังมาบอกข่อยกินเนาะพี่น้อง มันเผ็ดนะจ๊ะ เลยบ่อยากกินโชว์นะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำนะ เออเนาะ เด้อพี่น้องไหม คู่ถังกะละมังหม้อตั้งไว้ บ่ต้องห่วงนะจ๊ะ นึ่งข้าวแล้วก็แปะเลยนะจ๊ะ จะได้ไปบ่เสียเวลานะจ๊ะ เราจะได้มีกันและกันนะจ๊ะ ขอร้อง ขอร้องนะจ๊ะ <laughs> ไปหมดจัดเต็มทุกช่องทางใจจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ พี่น้องก็ โอ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว เออ เอานิ้วมาหยิบแล้วอัญญานะจ๊ะ แปะแล้วจ้ะ เออ ดี นิสัยดีจริง รักคุณนะจ๊ะ รักคุณนะเสียยิ่งกว่าใคร มอบกล่องดวงใจ เอาไว้ให้คุณนะจ๊ะ มาเพื่อนๆ วันนี้นะคะ come enjoy eating นะคะ my friend นะคะ จัดไปก่อน ม่วนๆ ในฝรั่งคอมเมนต์ได้กับคนไทย กับคนทุกคนนะจ๊ะ เพื่อนๆ อัญญาและมิตรรักแฟนๆ ทั้งหลายนะจ๊ะ <laughs> มากินข้าวกับขวัญใจคนยากคนตลกเด้อพี่น้องเด้อ กินหยังอัญญา ตำบักแตง ตำบักแตง มาเด้อ พี่น้องว่ากินให้มันแง่นะ กินไปว่าไป โอ้ย ไม่อยากกินนะพี่น้อง มันเผ็ดนะจ๊ะ สาวเมืองอีสานจากบ้านมานาน ทำงานไกลถิ่น เหมือนนกน้อยที่โบยบิน ซอกหากินเข้ามาคืนรัง มาอยู่เมืองนอก ใครๆ ก็บอกชีวิตดีจัง เพราะคนบ่เห็นเบื้องหลัง ชีวิตรุงรัง บ่เป็นจังคือเว้า เหนื่อยท้อปนเหงาก็ต้องทนเอา ชีวิตมาดาม ได้ผัวจนคนก็เหยียดหยาม ชีวิตมาดาม ไผว่ามันงาม บางมื้อนั่งท้อก็ต้องไปต่อ ห้ามเจ็บห้ามตาย ครอบครัวรอกินมากมาย อยากขอบรรยายความในใจให้ฟัง อยากเว้าดังๆ เมียฝรั่งก็มีหัวใจ คนเว้าดูถูกมากมาย ใส่บ้านหลังใหญ่ ใส่รถคันโต ใส่ไฮ่ใส่นา ใส่ทองคือบ่ใส่คอโซ่ ชีวิตมาดามบ่โก้ แต่งตัวโลโล คำว่าโก้บ่มี เว้าจากใจ อีหลี คนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบ่ออกก็เลยอยากบอก อยากเว้าสู่ฟัง ลำบากเพียงไหนก็ต้องทนไปเพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีสู่อย่าง มาเด้อมาฟังสิได้เข้าใจ เออ พอมันสิม่วน <laughs> มันสิม่วนก็ต้นฉบับ <laughs> นะจ๊ะ อ้าว จัดไปจัดยาจ้ะ อ่ะกินน้ำก่อนพี่น้อง ลองขอก่อน เออ นี่พี่น้องไว้ อัญญากินข้าวให้มั่งแน่ขอแห้งมุมม้ามพี่น้อง เออพวกเจ้าก็แห้งมาบอกข่อยกิน โอ้ยเนาะ <laughs> มันที่จุกนะก็เลยมันที่เผ็ดแล้วมันก็จะเว้าว่าถ่องนะฮะข่อยติดอ่างอ่ะกินยาก่อน เออ ยายังมึงอีก ยาไล่พยาธิเด้อพี่น้องเด้อ ยาไล่ระบบทางเดินอาหารของข่อยนะฮะข่อยกินขนมเส้นมานี่นะฮะข่อยย่านข่อยจุกนะฮะพี่น้องเออข่อยกินหยังข่อยก็จุกแล้วพี่น้องแต่ว่าขนมเส้นนี่จุกยึงนะฮะข่อยต้องกินยานะฮะป้องกันไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิไปเห็นยายอัญญา <laughs> ไปใส่ละเผาถ่าน <laughs> เดี๋ยวว่าอัญญาไปรับจ้างเผาถ่านใส่เนาะไปขึ้นเตาใดเนาะสิว่าเด้อพี่น้องเออเนาะเอากินยาก่อนมื้อนี้มีหยังมาสู้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะตำบักแตงพี่น้องใส่กระปูเนี่ยกระปูไข่ดองเองเนี่ยพี่น้องอ่ะผู้ละโต <laughs> อ่ะปลาหมึกผู้ละโตสองโตพอมันจุก <laughs> บักพริกอะสองหน่วยพอลวกแล้ว <laughs> ต้มแล้ว อ่ะกินเลยนะฮะ Come enjoy eating my friend today อัญญา eating นะฮะ my friend นะฮะอะไรไม่รู้อะแตงแตงป๊อกป๊อกนะพี่น้องนะ <laughs> สลัดนะฮะอ่ะโรยลงไปโรยลงไป <laughs> กินให้มันจบ <laughs> มึงก็เห็นคือเด่นกันหน่อยยันยา <laughs> ไม่อยากพากพี่น้องคอยเลยนะตำบักแตงแซ่บแซ่บกับบักทั่วแล้วพี่น้องเด้อแต่ว่าตำบักหุ่งข่อยตำบ่แซ่บว่ะพี่น้องมันเป็นหยังบุเนี่ยข่อยก็เลยเลิกกินนะฮะแซ่บอยู่มีเนื้อหวานบ่แม่นสปอนเซอร์นะ Rambutan in the can นะจ๊ะ <laughs> พี่น้องหาแดกดังเลย Rambutan in the can หรอสัน บักเงาะสดมันแพง กินบักเงาะป๋อง เออ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นราคาเลยพี่น้อง 4 บาทอยู่เลย อย่างกี้ 2 บาท 2 บาท 50 นึงพี่น้อง เออ ตอนนี้ขึ้น 4 บาทกว่าละ แพงหมด เหลือแต่ทาโตข่อยน่ะ ทอเก่าอยู่ ยังว่า ยังยากินข้าวให้มั่งแน่ กินให้มั่งเด้อเลยเด้อ เอาปลาหมึกกับพวกโตเนี่ย เนี่ย กินยานมันเด้อพวกเจ้าหน้าจอจำเอา <laughs> ได้กินอยู่พี่น้อง กินแต่บักแตงมันได้ค่อยได้กินตลอดปีตลอดชาติพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้แตงก็ขึ้นราคา อะไรอะไรก็ขึ้นหมด อีปู อีปูน้อย ให้ขาม <laughs> กินในเมืองอะไรแล้วพี่น้องเด้อ แม่งเว้าพื้นคนเหมือนจ้ะ บ่ มากิน กินข้าวบ่เว้าพื้นคนเด้อพี่น้องเด้อ มันบาป กินก็กินไปเลยนะพี่น้องเนาะ มื้อใดบ่กินค่อยเว้าพื้น ช่องพี่แมวไข่เจียวก็บอกว่าอัญญาไปเล่นสล็อตดิ เล่นแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เล่นให้ดูหน่อยนะฮะ พี่ยายังไม่ลงเลย ไปเล่นแล้ว เสีย <laughs> เดี๋ยวค่อยลงคลิปหน้านะครับพี่น้อง เด้อพี่น้อง คอยตามแซ่บพี่น้องนะ คนบ้าอะไรไม่รู้ทำอาหารอร่อยมากเลย สามีบอก เสน่ห์ปลายจวัก ใจปลายจะแหวะ <laughs> เดี๋ยวเปิดเงาะก่อน เดี๋ยวพี่น้องบอกเอามาโชว์แล้วไม่ยอมกิน <laughs> ช้อน สปูน Enjoy eating นะ my friend นะ ชอบก็กดไลค์แล้วกดแชร์จ้าพี่น้องจ๋า <laughs> พี่น้องไหม กินว่าบ่เงาะ อยู่บ้านเฮาเด้เนาะพี่น้อง หวาน หวานเจี๊ยบ แช่เย็น มันคือบ่ใส่ถ้วยจ้ะ บ่ ข้างล่าง เอ้า <laughs> บ่ต้องใส่ถ้วย ใส่ปากเลยพี่น้อง <laughs> อยู่แบบนี้ละพี่น้อง อยู่ไปหมื่นวัน อยู่ไปเพื่ออนาคตของลูกหลานนะจ๊ะ เฒ่าแล้วก็หมดอนาคตละ เฮ็ดหยังแน่มื้อนี้ รู้บ่ มื้อนี้ปลูกต้นไม้ ปลูกผักอีหล่านะฮะ ผักอีหล่าแปลว่าอะไรวะ สะระแหน่ เออนะ พี่น้องนะ ไปแล้ววะ ไปนะ กินแค่นี้แหละ หมดเวลาแล้ว ไปแล้ว <laughs> See you กินไปจ้า my friend love you love you คอมเมนต์ไว้ จัดเต็มไปหมดจ้า bye love you อ่ะ แคบหมูไปกิน <laughs> อ้าว